เครื่องบินขับไล่ RTAF Thunder Pulse รุ่นปี 2026 หรือที่รู้จักกันในชื่อ Blade 2026 คือก้าวกระโดดครั้งสำคัญของกองทัพอากาศไทยสู่อนาคตแห่งการรบทางอากาศและการครองอำนาจเหนือฟ้า พัฒนาโดยความร่วมมือระหว่างสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ DTI กับพันธมิตรด้านเทคโนโลยีจากต่างประเทศ Thunder Pulse ไม่ใช่แค่เครื่องบินลำใหม่แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งศักยภาพ เทคโนโลยีและความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ของชาติอย่างแท้จริง Dash Moto จะพาคุณเจาะลึกทุกรายละเอียดของสุดยอดนวัตกรรมลำนี้ และเผยให้เห็นถึงวิสัยทัศน์เบื้องหลัง Blade 2026 การออกแบบของ Thunder Pulse มุ่งเน้นไปที่การล่องหนความเร็วและการควบคุมดิจิทัลเต็มรูปแบบ โครงสร้างภายนอกที่มีเส้นสายเฉียบคม ปีกแบบ Sweep Forward และขนาดทรงเพชรไม่ได้ถูกออกแบบมาเพียงเพื่อความลู่ลมเท่านั้น แต่มันยังสะท้อนถึงการหลบหลีกเรดาร์และความได้เปรียบเหนือเครื่องบินศัตรูอีกด้วย ตัวเครื่องสร้างจากวัสดุคอมโพสิตขั้นสูงที่ช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์ พร้อมความแข็งแกร่งและน้ำหนักเบา การออกแบบได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 และ 6 ผสมผสานเข้ากับนวัตกรรมแบบไทยๆทำให้ Thunder Pulse มีความโดดเด่นและไม่เหมือนใครในเวทีโลก ภายใน Thunder Pulse ติดตั้งเครื่องยนต์แบบเทอร์โบฟานคู่รุ่น Thunder Core VX 29 พร้อมระบบเผาไหม้ท้าย Afterburner ที่ให้กำลังขับสูงเป็นพิเศษ และยังคงความล่องหนขณะปฏิบัติการ เครื่องยนต์ถูกออกแบบมาให้ทั้งเร็วและประหยัดเชื้อเพลิง ทำให้สามารถบินได้ไกลกว่ารุ่นก่อนๆความเร็วสูงสุดมากกว่าแมท 2.2 พร้อมความสามารถ Super Cruise ที่บินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องใช้ Afterburner เพดานบินสูงสุดมากกว่า 65,000 ฟุตพร้อมหัวฉีดที่ปรับทิศทางแรงขับได้ ช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการรบแบบประชิดตัวอย่างยอดเยี่ยม คำว่า Blade 2026 ไม่ใช่แค่ชื่อเล่น แต่มันสะท้อนถึงระบบปฏิบัติการรบขั้นสูงภายในที่ชื่อว่า Blade OS ซึ่งเป็นระบบ AI อัจฉริยะที่ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยนักบิน วิเคราะห์ภัยคุกคามล็อกเป้าหมายและปรับกลยุทธ์ภารกิจแบบเรียลไทม์ ระบบนี้สามารถเชื่อมโยงกับเซ็นเซอร์ภายใน ดาวเทียมและโดรนทำให้ Thunder Pulse ทำงานได้ทั้งแบบอิสระ ทำงานร่วมกับโดรนหรือเป็นแกนกลางของฝูงบินอัจฉริยะ นี่คือการยกระดับจากเครื่องบินขับไล่ธรรมดาให้กลายเป็นแพลตฟอร์มรบแห่งอนาคต ภายในห้องนักบินคือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำสมัยและการออกแบบที่เน้นความสะดวกสบายแก่ผู้ขับ ระบบหลังคากระจกใสแบบพาโนรามาให้มุมมองรอบทิศทาง 360 องศาพร้อมระบบแสดงผลผ่านโหมดนักบิน HMDS ที่สามารถเล็งเป้าได้จากการมอง ระบบสัมผัสเต็มรูปแบบแทนที่สวิตช์แบบดั้งเดิม หน้าจอแสดงผลกว้างพิเศษรายงานสถานการณ์สนามรบทันที ทั้งเรดาร์ภาพอินฟราเรด การสื่อสารและสถานะเครื่องบินในแบบเรียลไทม์ เบาะนักบินรองรับแรง G ได้ดีเยี่ยมช่วยลดความเหนื่อยล้าในภารกิจที่ใช้เวลานาน ทุกองค์ประกอบภายในออกแบบมาเพื่อการตอบสนองที่รวดเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ระบบอาวุธของ Thunder Pulse ทรงพลังอย่างยิ่งอาวุธหลักติดตั้งอยู่ในช่องบรรจุภายในตัวเครื่องเพื่อรักษาความล่องหน สามารถบรรทุกขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ และอากาศสู่พื้นดินรุ่นใหม่เช่นไวเปอร์ดีและสตอมฟังรวมถึงระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ และหัวรบพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าปีกสามารถติดอาวุธเพิ่มเติมได้เมื่อไม่จำเป็นต้องคงความล่องหน หนึ่งในระบบเด่นคือป้อมปืนพลังงานเลเซอร์ต้นแบบที่อยู่ระหว่างพัฒนา ใช้สำหรับทำลายโดรนหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของศัตรูโดยไม่ต้องยิงหัวรบจริง Thunder Pulse มีระบบตรวจจับขั้นสูงประกอบด้วยเรดาร์ AESA ระบบค้นหาเป้าหมายด้วยอินฟราเรด ตรวจจับอุลตราไวโอเลตและระบบรบอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรบกวนและปั่นเรดาร์ศัตรูได้ทันที ระบบแจ้งเตือนขีปนาวุธและการปล่อยกับดักทำงานแบบอัตโนมัติภายในเสี้ยววินาที ทั้งหมดทำงานร่วมกันผ่านระบบประมวลผลความเร็วสูงแบบดิจิทัล ช่วยให้นักบินรับรู้สถานการณ์สนามรบได้ทันทีอย่างครบถ้วน หนึ่งในจุดแข็งที่สุดของ Blade 2026 คือความสามารถในการอัปเกรดแบบแยกส่วน ทุกระบบหลักสามารถถอดเปลี่ยนหรืออัปเกรดได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นระบบอาวุธหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องบินลำนี้จึงสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วกับภารกิจใหม่ๆ หรืออัปเดตตามเทคโนโลยีในอนาคต ถือเป็นต้นแบบของแพลตฟอร์มอากาศที่ยืดหยุ่นที่สุดในภูมิภาค ด้านการบำรุงรักษา Thunder Pulse มาพร้อมกับระบบ AI ที่สามารถวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคาดการณ์ได้ล่วงหน้า ช่างเทคนิคสามารถตรวจสอบสุขภาพชิ้นส่วน และเตรียมเปลี่ยนอะไหล่ก่อนที่ปัญหาจะเกิดจริง ลดเวลาในการซ่อมบำรุงและเพิ่มอัตราความพร้อมรบ ตัวเครื่องยังออกแบบให้เปิดเข้าถึงได้ง่าย ลดต้นทุนต่อชั่วโมงการบินอย่างเห็นได้ชัด และชิ้นส่วนจำนวนมากผลิตภายในประเทศ ทำให้เกิดการเสริมสร้างอุตสาหกรรมป้องกันของไทยอย่างยั่งยืน Thunder Pulse ผ่านการทดสอบในภารกิจลับภายใต้รหัส Blade Spear ซึ่งเป็นการจำลองสถานการณ์การรบที่มีภัยคุกคามสมัยใหม่ ทั้งโดรนฝูงใหญ่ขีปนาวุธความเร็วสูงและเครื่องบินศัตรูขั้นสูงผลการทดสอบจากแหล่งข่าวภายในระบุว่า Thunder Pulse ทำผลงานได้เหนือกว่าค่ามาตรฐานในทุกด้าน ทั้งความเร็วในการล็อกเป้าความแม่นยำการหลบหลีกและประสิทธิภาพเชื้อเพลิง โครงการนี้ยังถูกวางให้เป็นหนึ่งในแกนกลางของยุทธศาสตร์ความมั่นคงระดับภูมิภาค RTAF มีแผนประจำการ Thunder Pulse ในฐานทัพสำคัญทั้งทางเหนือและตะวันออก พร้อมความสามารถในการเคลื่อนย้ายอย่างรวดเร็วสู่เขตทางทะเล หลายประเทศในอาเซียนแสดงความสนใจ และกำลังมีการเจรจาความร่วมมือและการส่งออกในอนาคตภายในปี 2028 ชื่อ Thunder Pulse ไม่ใช่แค่เรียกขานเพื่อความเท่ แต่เป็นสัญลักษณ์ในวัฒนธรรมไทยที่หมายถึงพลังแห่งสายฟ้าและจังหวะการเต้นของหัวใจ มันเปรียบเหมือนเครื่องจักรที่มีชีวิต สื่อถึงเจตนารมณ์ของไทยในการปกป้อง ป้องกันและนวัตกรรมอย่างแท้จริง Blade 2026 จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่มันคือการเปลี่ยนแนวคิดการรบ การผสานข้อมูลไซเบอร์อวกาศและ AI เข้าสู่การรบทางอากาศสมัยใหม่ สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดคือระยะเวลาพัฒนาเพียงไม่ถึง 6 ปีจากแนวคิดสู่เครื่องบินต้นแบบและเข้าสู่ความพร้อมในการปฏิบัติการอย่างสมบูรณ์ นี่คือความสำเร็จที่น้อยประเทศในโลกทำได้ โดยเฉพาะในเทคโนโลยีการบินรบขั้นสูง ความสำเร็จนี้เป็นผลจากโมเดลความร่วมมือใหม่ระหว่างต่างประเทศและการพัฒนาในประเทศ ที่ยืดหยุ่นมุ่งสู่อนาคตและสอดคล้องกับวิ